ขั้นแรกอ่านก่อนเลย Wow ตกใจอะไรพูด wow ได้เลยนะคะ A massive alligator was spotted busting through a metal fence at a Florida golf course. The gator can be seen slowly placing his snout between a pair of poles and forcing the rest of the way through within seconds. นะคะ เรามาดูคำแรกคำว่า massive ก็คือใหญ่โตมโหฬารนะ แล้วก็คำว่า alligator ก็คือจระเข้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีชื่อเล่นด้วยนะ เห็นปะบรรทัดที่สามอะ the gator เอิมชื่อเล่นนะคะ แล้วก็คำว่า spot ในที่นี้นะ เป็นคำกริยาแปลว่าเป็นจุดเล็กๆที่เรามองเห็น อ่า นะคะ เล็กมาก <laughs> massive ก็คือจริงๆ แปลว่ามองเห็นนั่นเองนะคะ ดังนั้น it was spotted นะ busting ก็คือคำว่า bust it means to break something เออ ก็คือแหกกรงออกไปนะคะ แหกออกไปเลยปะเนี่ย และ a metal uh, metal fence นะ ก็คือรั้วที่เป็นเหล็กนะคะ จากนั้นนะคะคำว่า place ปกติเราคุ้นเคยว่าอะไร แปลว่าสถานที่ใช่ไหมเออ อันนี้เป็นกริยานะคะคำว่า placing เติม ing นะคะ หมายความว่า um, slowly placing his snout ต้องอ่านตั้งแต่ตรงนี้ หมายความว่าค่อยๆเอาเอ่อ เอิ้นว่าอย่าง คือปากที่มันยื่นออกมา ส่วนที่ยื่นออกมาของสัตว์ เราเรียกว่า snout นะคะ วางลงไปช้าๆนะคะ between a pair of poles ระหว่างเสานะคะสองข้างนะ แล้วก็ forcing คำว่า force ก็คือดันบังคับทุทะลุไปให้ได้เลยนะคะ the rest of the way through within seconds มาด้วยกันหลายคำคำว่า the rest of the way through แปลว่าที่เหลือทั้งหมดก็เอาตัวผ่านไปให้ได้เลยนะคะ ดังนั้นได้คำศัพท์ไหนใหม่บ้าง คอมเมนต์ให้หน่อยได้ไหม